สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับ มื้อนี้สิมากินผัดเผ็ดปลาไหลนะครับผม ผัดเผ็ดปลาไหล โอ้ย เป็นตาแซ่บครับผม นี่ครับ มาเด้อครับพี่น้อง กินข้าวยามแลงนะครับผม ตะเว็นกำลังตกดินนะครับผม บรรยากาศดีเลยนะครับผม บรรยากาศดี เย็นดีสบายนะครับผม เพิ่งแล้วจากภารกิจเนาะครับพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บนะครับผม ครับ ข้าวเหนียวนำจักหน่อยนะครับผม ข้าวเหนียวจักหน่อย ลุยกันเลยเนาะครับผม ครับ นี่ครับ ของมักบ่าวเลยเนาะครับผม ผัดเผ็ดปลาไหล นี่ครับ ใส่ใบบักกูดแล้วก็ใส่บักแข้งนะครับผม บักแข้ง โอ้ กลิ่นหอม นะครับ ครับ โห สุดเท่านั้นครับผมพี่น้อง ครับ กินข้าวแลงนำกันเด้อครับผม ครับ บ่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ อารมณ์บ่ผ่านครับผม บรรยากาศหลังบ้านคือเก่าครับ นี่ครับ วันหยุดพักผ่อนนะครับผม ไปเที่ยวไสน้อกันครับพี่น้องครับ เพิ่นว่าบรรดาปลาคือเอี่ยนนะครับผม เอี่ยนนี่แหละครับ ของแท้ครับ เนี่ยคือหมานะครับ ปลาคือเอี่ยน กินข้าวแลงเด้อครับผม ตะเว็นใกล้ตกดิน ลมกำลังมา ปรุงได้พอดีเลย นี่ครับ แซ่บคือเก่าเนาะครับผม บ่คาวนะครับ แซ่บนะครับผมพี่น้อง เผ็ดจักหน่อย แต่ว่าก็แซ่บนะครับ กินข้าวแลงครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้บ่าวแหน่เด้อครับผม คันมักกะกดติดตามไว้เพื่อบ่พลาดคลิปอื่นนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ